นี่นะครับ พัสอ่าพัสดุของมานาคอลลาเจนนะครับ หรือคอลลาเจนยาย่า อ่าเราสั่งกันไปโปรหนึ่งแถมหนึ่งทั้งหมดห้าคน ในกล่องก็ต้องมีคอลลาเจนทั้งหมดสิบกล่อง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรามาเช็คสินค้าไปพร้อมๆกันนะ เปิดกล่องได้แล้ว โอ้แพ็คมาให้เป็นเซตๆเลย นี่ครับนับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า ของครบนะครับ นี่ เป็นเซตหนึ่งแถมหนึ่ง สั่งทั้งหมดห้าคน ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท ถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะ ได้ต้อง สิบ กล่อง คอลลาเจนยาย่านะ มานา คอลลาเจน อันนี้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวนะ ที่มานาซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Asahi Collagen จากประเทศญี่ปุ่น นี่รีวิวให้แล้ว ก่อนจะกินนะ ก็ไปหาข้อมูลมาจากพันทิปและมีแต่คนบอกว่า เออ ดี มาเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น อันนี้ก็ภายในเจ็ดวัน ในพันทิปบอกเห็นผลทั้งเล็บเงาขึ้น ผมก็ยาวและสวยขึ้น ภายในเจ็ดวัน ส่วนตัวก็เลยไปถามเพื่อนที่กินอยู่ เพื่อนก็บอกว่าโอเค ก็เลย รวมตัวกันทั้งหมดห้าคนกับพี่ที่ทำงานนะ สั่งกันมา แหม เดี๋ยวเราเตรียมไปแจกของพี่ที่ทำงานก่อน ลาไปก่อนนะครับ